รีวิวคุณชายขนุน และ สระว่ายน้ำส่วนตัวของเขา ซึ่ง เขาก็ไม่กล้าลง เพราะว่ามันลึก <laughs> เขาสร้างเพื่อมาแค่วิ่งรอบสระน้ำ เขายังนิ่งเฉยเพราะว่าเขาวิ่ง จนเหนื่อยแล้ว
มาละ
มาแล้ว
เอ๊ะ ไม่เอา ไม่เอา
อันนี้คือสัตว์เลี้ยงของเขาคือจิ้งหรีดน้อย เขาเลี้ยงเพื่อไว้ไล่กัดมันเล่น ชุดเขาเซ็กซี่มากแหว่งตูดและแหว่งประตู เฮ้ย อันนี้คือโทรศัพท์ส่วนตัวของเขา เขาใช้ สิบสี่ Pro Max <laughs> รวยขนาด เป็นหมาที่รวยที่สุดในหมู่บ้าน มีบ้านอยู่ที่บุรีรัมย์ และมีบ้านพักอากาศอยู่ที่เขาใหญ่ แล้วยังมีบ้านติดทะเลอยู่อีกไม่รู้กี่จังหวัด
รวยมาก และนี่คือ ทาสของเขา
อันนี้คือคนรับใช้ของเขา
เริ่มมาตลกแล้ว
คนรับใช้ของเขามีอยู่สามคนในบ้าน คอยขย้ำข้าวให้กินทุกวันเช้าเย็น รีวิวคุณชายขนุน ถึงหน้าเขาจะนิ่งๆ แต่ความน่ารักเขาก็มีเต็มเปี่ยม เขาชอบมวบเจ้าของ มวบเช้ามวบเย็นและมวบตอนกลางคืน ตื่นมามวบ มวบ มวบท่านผู้ชมนี่มวบ มวบ มวบ อืม เขาคือหมาสายพันธุ์เฟรนช์บูลด็อก เขาได้แต่ มาชมสระว่ายน้ำที่เขาสร้างขึ้นด้วยตัวเอง แต่เขาก็ไม่กล้าลงนะครับ
อ๋อ
ขอจบ การรีวิวคุณชายขนุนเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ